ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อันนี้เป็นคลิปแทรกนะครับ คลิปแทรกผมจะมาแทรกลง เพราะว่าการเฮ็ด YouTube ของผม ผมจะถ่ายทำไว้ให้เป็นพล็อตเรื่องเล่าต่อกันนะครับ ผมก็จังสิมาลงอย่างเช่นว่า ผมเอาหัวหมูเอ่อตอนแรกรีวิวหัวหมูแยกชิ้น คลิปต่อไปก็จะเป็นไปประกอบหัวหมู คลิปต่อไปก็จะไปลองไถเบิง คลิปต่อไปถ้าไถบ่ดีมาแก้หม่องใด ก็จะประมาณนี้ครับเป็นเรื่องเล่าไปครับ มาที่นี่ผมก็เฮ็ดคลิปไว้หลายครับ ให้มันอัปโหลดไว้ลงลง YouTube ไว้แต่ว่าตั้งเวลาไว้ให้มันออกอากาศประมาณนี้นะครับ ที่ผมก็มีคลิปหลาย บังเอิญว่าผมอ่ะเอาไปตัดเอาคลิปคลิปหนึ่งครับ ไปลง ติ๊กต๊อก ครับ เป็นคลิปไถ โดยไถผานหัวหมูครับตัวที่ผมแต่งเองครับซึ่งพี่น้องทาง YouTube นี่ยังบ่ได้เบิ่งนะครับ พี่น้องทาง YouTube ยังบ่ได้เบิ่งแต่ว่า ผมอัปโหลดแล้วแต่ว่ามันยังบ่ออกอากาศครับแต่ว่าพี่น้องทาง ติ๊กต๊อก ได้เบิ่งก่อนครับ วันนี้นี่เพิ่นก็สนใจครับ สนใจผานที่ผมไถมื้อนี้ผมก็เลยจะมาถ่ายรีวิวให้เบิ่งแล้วก็มื้อนี้ผมจะอัปโหลดคลิปสามคลิปเลยครับให้เป็นปัจจุบันครับ อันนี้คือคลิปปัจจุบันของที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เนี่ยครับผานหัวหมูที่พี่น้องเพิ่นสนใจ อยากเอาไปใส่อยากรู้ราคาครับมื้อนี้ตอบมีคำตอบครับ ผมจะแบ่งเป็นสองส่วนคือตัวนี้ ตัวที่หนึ่งที่ผมแต่งเอง ตัวนี้ตัวที่สองที่ผมแต่งเองตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วครับเป็นพระเอกครับตัวนี้นี่ครับรอยไถไอ้รอยเชื่อมครับขอโทษผมยังไม่ได้เจียครับถ้าเป็นเหล็กหนาเนี่ยผมก็พอเชื่อมได้อยู่ครับ ถ้าเหล็กบางๆเนี่ยก็จะพยายามเชื่อมให้ดีๆคือกันครับตัวนี้ผมเบิ่งต้นทุนผมแล้วนะครับ ใบบนสองร้อยยี่สิบครับ ใบล่างใบละร้อยเป็นสามร้อยยี่สิบครับแต่ว่าใบล่างมันต้องใส่สองใบครับ เพราะว่าใบล่างมันต้องใส่สองใบครับเพราะว่าต้องตัดออกมาเสริมหม่องนี้นำครับเหล็กเหล็กซบหมูตัวนี้จะเป็นเหล็กเหล็กเหล็กใบผานนะครับเหล็กเนื้อแข็งอย่างดีครับเหล็กสำหรับเฮ็ดผานหัวหมูนะครับ จะมาใส่ตัวนี้แล้วก็ตัดออกมาใส่ตัวนี้ครับ เพราะว่าต้องเอาเหล็กเนื้อดีเหล็กแข็งมาให้มันสัมผัสดินครับมันจะได้บ่สึกเร็วครับแล้วก็หางปลามันครับก็จะได้ใส่เหล็กตัวซบหมูคือกันครับหางปลามันก็จะได้สึกไปพร้อมกันครับถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้ามันสึกสึกมาฮอดสึกมาฮอดนี่ก็สามารถพี่น้องก็สามารถเฮ็ดเฮ็ดเสริมขึ้นมาแต่งเองเพิ่มกันได้ครับองศามันก็ยังอยู่คือเก่าครับหามาเว้าเรื่องราคาครับ ใบบนสองร้อยยี่สิบ ใบล่างใบละร้อยต้องใส่สองใบเป็นเป็นสี่ร้อยยี่สิบครับอันนี้คือค่าเหล็ก สี่ร้อยยี่สิบเลย ก็จะมามีตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเหล็กฉากครับ เพราะว่ามองนี้มันจะสึกครับทั้งข้างกับทั้งล่างมันจะสึกต้องใส่เหล็กฉากตัวนี้ แล้วก็เหล็กแกนตรงกลางนี่ครับ ก็จะเป็นเหล็กนิ้วสองครับ รวมค่าเหล็กแล้ว ทั้งค่าสีค่าต้นทุนผมก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อยครับตัวเลขกลมๆ ห้าร้อยบวกลบประมาณนี้ครับ ผมก็เลย ตั้งราคาไว้ตัวนี้นะครับ ถ้าเอาถ้าเอาเฉพาะตัวนี้ ขอขอเอิ่นขอตั้งชื่อว่า ชุด ชุดสกีใบไถกันแล้วกันนะครับ บ่รวมโค้งนะครับ เฉพาะชุดตัวนี้อย่างเดียว ผมจะขายราคาเก้าร้อยครับ ช่วงนี้ก่อนนะครับช่วงแรกก่อนครับอนาคตอาจจะปรับขึ้นตามราคาเหล็กนะครับ ผมก็จะ ค่าประกอบ อยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยเนี่ยครับ เพราะว่ากัน มีความยากในการใช้งานนะครับคือ ตัวนี้นะครับมันต้องเอาเอาเหล็กไปดัดครับให้มันเรียบกันเสมอเนี่ยครับ เวลาเอียงลงมันจะเสมอพื้นครับ แต่ว่าตัวตัวแรกตัวที่หนึ่งที่ผมเห็นนี่บ่ได้ดัดครับเห็นบ่ครับมันก็จะโค้ง นะครับ มันก็จะโค้งครับยังบ่ได้ดัดครับตัวนี้ นี่ครับคือความยากก็ต้องเอาเหล็กไปเผาแล้วก็ไปทุบตีแล้วก็ เชื่อมให้มันได้แนวครับ องศาผิดหน่อยหนึ่งมันกับมันก็ไถบ่ได้เลยครับตามที่ผมเฮ็ด จากประสบการณ์ที่เจ้าของเฮ็ดไปลองไถเบิ่ง ไถเบิ่งจนนับเทื่อบ่ได้ครับ ถ้าใบมันล้มไปทางหน้านี่ มันสิม้วนครับ ถ้าล้มมาทางหลังโพด คือตอนแรกนะ ผมเฮ็ดล้มมาทางหลังโพดไปไปไถมันแต่บ่บ่ได้เฮ็ดคลิปลงดอก เอ่อไถแล้ว มันพลิกขึ้นมามันก็ตกลงคือเก่าครับ ก็ยับหาอยู่นี่นะครับซึ่งผมก็บ่รู้ว่าองศามันเท่าใดดอก แต่ว่าตัวนี้ผมก็จะมาร์กไว้เป็น เป็นแม่พิมพ์แม่แบบเลยนะครับตัวนี้ ผมก็จะเอา เอาเหล็กประมาณนี้ครับมาเชื่อมดันไว้ยึดไว้ครับ ถ้าก็พี่น้องเอาแต่ตัวนี้นะครับตัวราคาเก้าร้อยนี่ ผมจะยึดไว้ให้ให้มันได้ องศาของมันไปจังซี่นะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องมีผานเก่า นี่ครับนี่เขาเอิ้นหยังตัวนี้โค้งผานหัวหมูบ่ โค้งผานหัวหมูเก่าครับ ก็สามารถ เอามาหมุนใส่ได้เลยครับเอามาหมุนเอาเส้นได้เลย แล้วก็จะแถมเหล็กไปให้เอ่อ เพื่อว่าจะมามาเชื่อม ใส่ประมาณนี้ครับ เชื่อมใบไถใส่โค้งตัวนี้ครับสองตัวครับตัวนี้ยึดมานี้ ประมาณนี้ครับก็ใส่ได้เลยครับ ก็บ่ต้องซื้อใหม่ทั้งชุดก็ได้ครับ ในส่วนที่หนึ่งคือเฉพาะชุด ตัวสกีใบไถนะครับ ในส่วนที่สอง ถ้าอยากซื้อใหม่เลยนะครับ อยากซื้อใหม่เป็นโตไปเลยนะครับ นี่ครับ โครงหัวหมู ผมซื้อมาตัวสีดำนั่น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทครับซื้อมาสองตัว สองพันห้าร้อย มาที่นี่ตัวนั้น ขอบวกค่าน้ำมันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ ค่า สกีใบไถเก้าร้อยนะครับ ค่าพาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวกค่าน้ำมันอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นตัวละ สองพันสามร้อย ครับ ตัวนั้นจะเป็น สองพันสามร้อย ได้ได้ทั้งชุดครับ ได้ครบเบิร์ดมาต่อไปใหม่เป็นของใหม่นะครับ ถ้าจะเอาตัวนี้เก้าร้อยครับ คือราคานี่ยังไม่รวมค่าส่งครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บเงินปลายทางนี่ ตัวนี้ขอบวกประกันความเสี่ยงอีกร้อยหนึ่งครับ ก็จะเป็นถ้าเก็บเงินปลายทางก็ตัวละพันครับตัวนี้ ตัวนั้น ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เป็น สองพันห้าร้อย ครับ คือ สองพันห้าร้อย เก็บเงินปลายทางยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ซึ่งค่าส่งครับบัดนี้ ผมไปถามเพิ่นแล้ว บริษัทแฟต มันขึ้นอยู่กับน้ำหนัก ระยะทางในการส่ง แล้วก็กล่องบรรจุภัณฑ์ครับ เขาจึงจะบอกราคาได้ว่ามันค่าส่งประมาณจักบาทครับ อืมเดี๋ยวส่วนค่าส่ง ยังบ่ฮู้ครับ ว่าสิหลายปานใด ขอแพ็คแล้วก็ไปถามเขาก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิแพ็คไปเป็นตัวอย่างเออประมาณนี้ล่ะสินค้าน้ำหนักส่ำนี้ขนาดเท่านี้ส่งไป ก็น่าจะเป็นในละแวกอีสานเฮาครับที่ใช้ ก็จะประมาณจักบาทครับ แล้วก็ ในส่วนส่วนที่สองก็ต้องขอโทษครับ พี่น้องทาง ติ๊กต๊อก ครับ ผมบ่สามารถตอบคำถามได้นะครับถ้าถามว่าราคาจักบาทเพราะว่า ใน ติ๊กต๊อก น่ะมันจะมีข้อจำกัดหลายครับ ตอบราคาบ่ได้ ใส่เบอร์โทรบ่ได้ พิมพ์คำว่าซื้อขายบ่ได้ถ้าพิมพ์ลงไปมันสิ ถูกปิดกั้นทันทีครับ ติ๊กต๊อก จะเป็นซั่นครับ นะครับผมลงคลิปใน ติ๊กต๊อก จะบ่เป็นคลิปยาวครับ แค่สิบห้าวิเพราะว่าหยังครับ ถ้าเฮ็ดคลิปยาวกว่านั้น ถ้าลงไปถ้าบ่มีคนเบิ่งเขาเจ้าปัดถิ่มนี่มันก็บ่ขึ้นหน้าฟีดครับ ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดคลิปสั้นๆครับ แต่ก็ขอขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาชมครับ แล้วก็มักคือกันวันต่อไปมักรถไถคือกันกับผมครับ นี่ครับ ผมก็พยายาม เฮ็ดให้มันไถดี เพราะว่าสูตรการทำนาของผม ผมจะเอาผานหัวโมนี่ไถหน้าโหดครับไถดะครับ เวลาหญ้าโหดนะครับมันก็จะดีนะครับเนาะ พอไถดะแล้วพอสิหว่านผมมีสามผานอยู่ตอนนั้นผมก็จะไถหว่านครับ ก็จะจะเป็นประมาณนี้ครับสูตรเฮ็ดงานเฮ็ดนาครับ แล้วบัดนี้ อนาคตข้างหน้า ผมมีแผนจะเฮ็ดหัวหมูสองตัวครับ เอ่อใส่ใส่รถไถนานี่ครับใส่รถไถนาเดินตามให้มันไปเทื่อละสองคลองครับ คือมีแผนเสร็จอยู่แล้วครับแล้วก็ สกียืนตามก็มีแผนเสร็จอยู่แล้วครับซึ่งเฮ็ดแล้วนะครับผมอัปโหลดลง YouTube แล้วตั้งเวลาให้มันออกรายการแค่นั้นนะครับ เออตั้งเวลาให้มันออกอากาศครับ มาที่นี่พี่น้องทั้ง TikTok TikTok เนี่ยก็จะงงครับ เครื่องยนต์ของผมลงไปมันก็จะมีสองเครื่องเนาะ เครื่องสิบแห้งกับเครื่องสิบห้าแห้งเครื่องครับ แต่ว่าพี่น้องทาง YouTube นี่จะเห็นแค่เครื่องสิบแห้งก่อนนะครับช่วงนี้หลังจากปีใหม่ไปแล้ว จึงสิเห็นเครื่องสิบห้าแห้งเครื่องครับ เป็นคูโบต้า แซด ทีกันครับ อืมแล้วก็ประเด็นที่สามครับผมเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ใหม่ครับเมื่อก่อนชื่อช่องว่ามิสเตอร์ชาเย็นครับ ชื่อนี้ก็ได้มาจาก ฝรั่งครับเพิ่นตั้งให้ครับเพิ่นตั้งเพิ่นเอิ้นผมว่ามิสเตอร์ชาเย็นเนาะผมก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งเป็นช่อง YouTube มาที่นี่ พอตั้งชื่อนี้ปั๊บ ผมค้นหาช่องเจ้าของ ค้นหาคลิปเจ้าของ search เข้าไปใน Google มันบ่พ้อคลิปเจ้าของไหมครับผมก็เลย หาวิธีเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube เจ้าของใหม่เป็นช่อง Tractor Farmer ครับมันเป็นสากลแน่ครับ ก็มีภาษาไทยต่อท้ายรถไถเดินตามนะครับ ก็ ฝากพี่น้อง ฝาก พี่น้องกดติดตาม กด Subscribe ให้นำเนี่ยนะครับเด้อถ้าพี่น้องซื้อไปแล้ว ถ้ามันไถดีจังได๋ก็ บอกแนะนำ พี่น้องเฮามา มาซอยอุดหนุนผมแหน่กันแล้วกันนะครับเป็นเป็นการสนับสนุนนะครับแต่ก็ได้สินค้าไปไปไถนานะครับ หัวหมูไปไถนา ราคาที่ผมกล่าวไป อาจจะฟัง อาจจะฟังมันแพงอยู่นะครับ เพราะว่าข้าวมันราคาถูกนะครับในช่วงนี้ ข้าวก็ราคาถูกอุปกรณ์การเกษตรก็แพง เพราะว่าเหล็กช่วงนี้มันราคาขึ้นนะครับ ช่วงนี้เหล็กราคาขึ้นแต่ว่าข้าวราคาลง ที่จริง ผมเห็นเขาขายตัวละพันหาพันหกก็มีนะครับตัวซ้ำนั้น แต่ว่า มันก็บ่จบหรอกครับคือผมเคยซื้อไปซื้อมาใส่แล้วมันบ่จบเพราะว่า มันไถแล้วมันบ่ถูกใจเฮาครับ อันนี้พี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้ว อย่าฝ่าตัดสินใจกันได้ครับเดี๋ยวผมสิลงคลิปหลายๆคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่ครับ ไปไถลักษณะ หลายๆดินครับไถอาจจะจักหน่อยเกี่ยวข้าวครับสิไถกบต่อเฟืองน้ำสินะครับ ก็สิเอาตัวนี้ครับตัวพระเอกผมนี่ตัวนี้ผมขอตั้งชื่อว่าตัวพระเอกผมนะครับเดี๋ยวห้อยห้อยเชื่อมหมองนี้ผมสิยังบ่ทันลบนะครับ ถือว่าตัวตัวต้นแบบครับสิเอาไว้ครับ เอาไปไถหลายๆดินให้เบิ่งครับ ครับ ในส่วนมันนี้ผมจะลงเป็นสามคลิปครับ คลิปนี้แหละคือคลิปที่หนึ่ง คลิปที่สองจะเป็นการทดลองไปไถ ไปไถได้สาม สามหัวหมูครับ หัวหมูตัวที่หนึ่งคือสีส้ม หัวหมูตัวที่สองผมแต่งตัวที่หนึ่ง หัวหมูตัวที่สามผมแต่งตัวที่สองครับ ตัวนี้คือตัวพระเอกผมนะครับ อันจะลงหลังคลิปที่สามจะเป็นคลิปไถ หัวหมูตัวพระเอกผมนี่อย่างเดียวเลยครับ ในไฮ่เก่านั่นแหละครับ ตอนแรกผมว่าจะซอยแยกย่อยเป็นเรื่องๆไปนะครับ แต่ว่าก็ นี่แหละครับ เอามาลงก่อน เพื่อว่าให้พี่น้องนี่มาชมก่อนครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ ถ้าก็ว่าจะสั่งจะสั่งจองเข้ามาครับคอมเมนต์นะครับ ผมไปซื้อของมานี่นะครับ ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใน ติ๊กต๊อก ผมว่ายังผมไปซื้อของมาครับนี่ อันนี้มีประมาณสิบใบครับ ใบบน อันนี้ใบล่างกับสิบใบคือกันครับ ส่วนตัวนี้ผมซื้อมาแค่สองอันนะครับ แต่ว่าอยู่ร้านที่ไปไปเบิ่งมันไม่มีอยู่ประมาณยี่สิบอันด้วยครับนี่ ถ้าจะเอาก็มีของพร้อมประมาณแค่ยี่สิบอันครับ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่แม่นยามหน้านะครับนะเขาก็บ่สต็อกของไว้หลายเนาะ นี่แหละครับ ยังขาดเหลือประเด็นได้อีกครับ เดี๋ยวสิยาวไปนะครับคลิปนี้ ถ้าพี่น้อง อยากหูยังเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบ คือใน YouTube เนี่ยมันตอบได้บ่จำกัดเลยครับ พี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์เก่าๆผมก็ได้ ผมคอมเมนต์ตอบหลายๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube ผมก็ตอบละเอียดอยู่ผมว่า แต่ใน ติ๊กต๊อก เนี่ยมันตอบบ่ได้อีหลีครับ ต้องขออภัยหลายๆครับ นี่ครับ มื้อนี้ถ่ายกลางคืน เพราะว่ากลางเว็นผมไปหาเลาะซื้อของนี่ครับ จนพี่น้องบางบางคนมันก็ตำหนิว่าเออบ่ได้อ่านคอมเมนต์บ่ได้ตอบเลยนี่ต้องขอขอโทษหลายๆอีหลีครับ เบอร์โทรนะครับ เออเดี๋ยวผมจะ เอาไว้ในชื่อคลิปเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ ติดต่อผมได้ตลอดนะครับ เป็นเป็นเบอร์โทร แต่ว่ากลางคืนนี่บ่ให้โทรมานะครับ ให้โทรมาแต่กลางเว็นครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ